งานเลี้ยงตระกูลก้ง ฉันจะบอกนายให้นะการสัมภาษณ์ที่หยวนเฟิงนะเข้มงวดมากเลย ฉันก็ไม่เคยเจอที่ไหนที่สัมภาษณ์นานนะและละเอียดเท่านี้มาก่อนเหมือนกัน คิหัวข้อในการสัมภาษณ์พวกนั้นคุณเป็นคนออกเองไม่ใช่เหรอครับ อย่าเพิ่งยิ้มออกมาเลยคุณ เดี๋ยวรอดูก่อนเธอว่าพวกเขาจะแกล้งคุณยังไงบ้าง ฉันไม่กลัวหรอก ขนาดตระกูลโม่ ฉันยังปะทะมาแล้ว คุณไม่ต้องห่วงหรอก แค่นี้ฉันรับมือได้แน่นอน งั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณไปหาพ่อผมก่อน สวนหลังบ้าน พ่อครับ ผมพาเจียวสืออยู่มาสวัสดีนะครับ ก้งจือ แกไปรอฉันที่ห้องอ่านหนังสือก่อน เออ ทำไมล่ะ แกกลัวว่าฉันจะทำอะไรเธองั้นเหรอ ก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอตัว คุณผู้อาวุโสมีอะไรจะสั่งฉันหรือเปล่าคะ ผู้อาวุโสงั้นเหรอ ก่อนหน้าฉันกำชับอะไรเธอไปนี่มันไม่เข้าหูเธอบ้างเลยงั้นเหรอเธอยังอยู่ข้างก้งจือแบบนี้ ฉันว่า มันไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยสักนิด แล้วทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ ก่อนหน้านี้ก้งจือเป็นยังไงฉันก็คงไม่ต้องพูดให้เธอฟังหรอกนะ เพราะว่าเธอน่าจะรู้ดี แต่ตอนนี้ละครั้งที่แล้วเขาต้องทำอะไรเพราะว่าเธอบ้าง ฉันคงไม่ต้องพูดอีกเหมือนกัน เรื่องข่าวเมื่อเช้านี้ฉันก็คิดว่าเธอน่าจะรู้ดีว่าเขาทำลายชื่อเสียงของตระกูลคู่ เพียงเพราะอยากจะแก้แค้นให้เธอ งั้นสิ่งที่คุณจะพูดก็ คือหมายความว่าเมื่อเช้านี้เป็นฝีมือก้องจือเหรอครับ มีหน้าล่ะ เมื่อคืนตอนที่อยู่ที่ร้านอาหารก้องจือเหมือนว่า โจรชิงจะไปอยู่ที่นั่นแล้วนะ ที่แท้เรื่องนี้มันก็อยู่ในแผนการของเขานั่นเอง เธออย่ามาว่าเลยดีกว่านะ เธอต้องการเท่าไหร่ว่ามา อะไรนะ เธอต้องการเงินเท่าไหร่ถึงจะยอมออกไปจากชีวิตของกงจือ เธอต้องการเงินเท่าไหร่ถึงจะยอมออกไปจากชีวิตของกงจือ ฉันไม่ต้องการเงินค่ะ ไม่เอาเงินเธอกับกงจือแค่คบกันเพราะว่าผลประโยชน์เท่านั้นไม่ใช่ ในเมื่อคบกันเพราะมีข้อตกลงก็คงมีตัวเลขในใจนี่นะ ฉันจะให้เธอตอนนี้เลยแล้วก็ออกไปจากชีวิตเขาซะ
มันเป็นข้อตกลงก็จริง แต่ว่ามันเป็นข้อตกลงที่ประเมินค่าไม่ได้ต่างหากค่ะ ถ้าเกิดว่าก้งจือไม่ได้บอกให้ฉันไปด้วยปากของเขาเอง ฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ฉันว่าอยู่แล้วเชียวว่าเรื่องมันจะต้องไม่ง่าย เธอไม่อยากได้เงินหรือว่าเธออยากจะเป็นคุณนายก้ง เพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากกว่างั้นล่ะ เธอคิดว่ากำพืชอย่างเธอมันคู่ควรแล้วหรือไง
คุณก้งคะที่ฉันเคารพคุณ เพราะเห็นว่าคุณเป็นพ่อของก้งจือ นอกจากเหตุผลฉันก็ไม่เคยเคารพคนอย่างคุณเลย แม้ว่าต้นตระกูลของฉันไม่ได้สวยงามสูงส่งเหมือนกับคุณนะ แต่ว่าสำหรับฉันแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์ฉันเหมือนกัน แต่คนอย่างคุณนี่ขนาดชีวิตลูกชายจะไปไหนทำอะไรนอนที่ไหนยังต้องยุ่งกับเขาขนาดเนี้ย คิดว่าคุณก็ไม่มีทางเป็นพ่อที่ดีได้หรอกค่ะ
เฮ้ยหุบปากนะ ใครก็ได้มาที่นี่ แย่แล้วครับ คุณผู้ชายครับเกิดเรื่องแล้วครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณชายใหญ่เป็นลมไปแล้วนะครับ อะ อะไรนะ เธอมีสิทธิ์อะไรมาเดินชูคออยู่บ้านของตระกูลก้ง
พวกคุณ หมายความว่าอย่างไงไม่ทราบ ฉันว่าก้งจือน่าจะโดนคนที่มันไม่มีหัวนอนปลายเท้าทำร้ายเข้าแน่ๆเลย ออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวแบบนั้น มันอันตรายจะตาย ถ้าเกิดว่ามีใครคิดทำร้ายตอนนี้ มันรู้อยู่แล้วว่าคงจะเป็น คนที่หาตัวจับได้ยากก็เลยถือโอกาสนี้ทำนะ
พี่ใหญ่ พี่ฟางหลูก็พูดก็ถูกนะครับ เรียกใครก็ได้เข้ามาเดี๋ยวนี้ ลากตัวเจียวสืออยู่ออกไป
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
คุณผู้ชายครับ เป็นไงบ้าง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่อาการป่วยคุณชายแปลกมากเลยนะครับ ผมไม่เคยเจอเคสนี้มาก่อน